Follow my lead.
ในโลกที่ซอมบี้ครองเมืองและความหวังริบหรี่ คุณจะได้รับบทเป็นหญิงสาวผู้กล้าหาญในเกม Zombie Survivor ที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ที่ไม่รู้จบ เกมนี้นำเสนอการเล่นในสไตล์ roguelike ที่คุณจะได้เลือกตัวละครหญิงหลากหลายสไตล์ ตั้งแต่นักธนูผู้แม่นยำไปจนถึงนักสู้ระยะประชิดที่แข็งแกร่ง แต่ละตัวละครมีทักษะและความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถปรับแต่งได้ตามการอัปเกรดที่คุณเลือกในแต่ละรอบของเกม การเล่นเกมจะเน้นที่การเอาชีวิตรอดจากคลื่นซอมบี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยการเก็บรวบรวม อี เอ็กซ์ พี เพื่ออัปเกรดทักษะและอาวุธของคุณ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วและวางแผนกลยุทธ์เพื่อเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ